ในช่วงปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ตรวจพบคลื่นวิทยุลึกลับที่ถูกส่งออกมาจากระบบสุริยะอื่น ที่อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก กาแล็กซี่เดียวกันกับเรา หลายต่อหลายครั้ง นักวิทยาศาสตร์พยายามไขความลับของมันอย่างจริงจัง ว่ามันถูกส่งมาจากแหล่งกำเนิดใด ใครหรืออะไร เป็นผู้ส่งคลื่นวิทยุนี้มา มีใครต้องการสื่อสารกับเราอยู่หรือไม่ แม้ว่าคลื่นวิทยุที่ตรวจพบเหล่านี้อาจมีแหล่งมาจากหลุมดำ ดาวนิวตรอน หรืออื่นๆ ที่เกิดจากธรรมชาติ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ทราบความลับของการกำเนิดของมันอยู่ดี และที่น่าสนใจและสร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่านักวิทยาศาสตร์ ก็คือ สัญญาณวิทยุลึกลับที่ส่งออกมานี้ มีความแตกต่างจากคลื่นวิทยุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์รู้จัก มันมีความพิเศษแตกต่างจากคลื่นวิทยุโดยธรรมชาติตามวัฏจักรของดาวในจักรวาล ที่มักเกิดขึ้นแบบสุ่มและเป็นระบบ ตามกระบวนการของธรรมชาติที่สามารถคาดเดาได้ แต่คลื่นวิทยุลึกลับหลายคลื่นที่ตรวจพบมีความพิเศษแตกต่างทั้งเรื่องพลังงานที่ถูกปล่อยออกมา มีทั้งพลังงานสูงพลังงานต่ำ คลื่นสั้น ยาว สลับกัน ระยะเวลาการปล่อยสัญญาณที่ไม่สามารถคาดเดาได้ รวมถึงทิศทางการส่งคลื่นก็แปลกพิสดารต่างจากคลื่นวิทยุที่ส่งมาจากธรรมชาติ ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา หรือแม้แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง ก็มีการจับสัญญาณวิทยุลึกลับแปลกประหลาดที่ว่านี้ได้บ่อยครั้ง ทำให้เกิดทฤษฎีใหม่ที่น่าสนใจมากกว่า ที่แต่เดิมนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันราวกับว่ามีใครที่อยู่ข้างนอกนั่นในอวกาศที่ห่างไกลต้องการเปิดเผยตัว และต้องการสื่อสารกับเราอย่างจริงจริงจังๆ โดยพวกเขาพยายามส่งคลื่นวิทยุออกมาซ้ำๆหลายๆครั้งอย่างกระตือรือร้น แต่น่าเสียดายที่มนุษย์รับรู้เพียงมีสัญญาณวิทยุที่ส่งออกมาเท่านั้น แต่ไม่สามารถแปลความหมายของมันได้ นักวิทยาศาสตร์ต่างก็เฝ้ารอคอยกับคลื่นวิทยุลึกลับ เพื่อที่จะไขความลับของมัน ที่พวกเขาอาจส่งออกมาอีก และเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาก็ได้พบกับสัญญาณที่ว่านี้อีกครั้ง นักดาราศาสตร์ชาวออสเตรเลีย เผย ค้นพบคลื่นวิทยุลึกลับ ส่งสัญญาณมาจากใจกลางทางช้างเผือก กาแล็กซี่ของเรา ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ทราบว่ามันถูกส่งมาจากอะไรกันแน่ มีใครต้องการติดต่อกับเราหรือไม่ นักดาราศาสตร์ของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ได้ตีพิมพ์รายงานในวารสาร Astrophysical Journal ว่า ตรวจพบคลื่นวิทยุลึกลับที่ส่งสัญญาณมาจากใจกลางทางช้างเผือก แต่จนถึงขณะนี้พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของคลื่นวิทยุนี้ มันยังเป็นความลึกลับที่น่าสนใจมาก ทีมนักวิทยาศาสตร์ตรวจพบคลื่นวิทยุลึกลับ โดยใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุไคโล ที่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ในประเทศออสเตรเลีย สำหรับคลื่นวิทยุนั้นเป็นสิ่งที่ใช้เป็นสื่อกลางในการส่งสัญญาณไปในอวกาศ ซึ่งมันสามารถส่งไปในระยะทางได้ทั้งใกล้และไกล มีตัวกระจายสัญญาณส่งไปยังตัวรับสัญญาณ มีช่วงความถี่ต่างๆกันในการส่งข้อมูล เช่น การสื่อสารระยะไกลในการกระจายเสียง วิทยุระบบ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หรือการสื่อสารระยะใกล้ เช่น Wi-Fi หรือ Bluetooth จือเทิงหวัง หัวหน้าทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ของออสเตรเลีย แถลงว่า ตอนแรกพวกเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ส่งมาจากดาวที่เรียกว่าพันซ่า แต่การตรวจสอบพบว่าสัญญาณนี้ไม่ตรงกับสัญญาณพันซ่าที่เราเคยรู้จักมาก่อน คุณสมบัติที่แปลกประหลาดที่สุดของสัญญาณใหม่นี้ก็คือมันมีโพลาไรซ์สูงมาก หวังกล่าว แสงของมันแกว่งไปในทิศทางเดียวเท่านั้น แต่ทิศทางนั้นหมุนไปตามกาลเวลา สัญญาณวิทยุที่พวกเขาค้นพบจากวัตถุลึกลับประหลาดนี้ พวกเขาตั้งชื่อมันว่า เอส แคป พบในพิกัด เจ หนึ่งเจ็ดสามหกศูนย์แปดจุดสอง ถึง สามสองหนึ่งหกสามห้า เป็นพิกัดที่พวกเขาค้นพบ สัญญาณลึกลับที่แปลกประหลาดและแตกต่างไปจากที่เคยพบ สัญญาณจะกระพริบเตือนเป็นระยะระยะอย่างผิดปกติ โดยมืดก่อนจากนั้นก็สว่างและจางหายไป ก่อนที่มันจะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจมาก ราวกับว่าใครกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง ออกสู่อวกาศที่กว้างใหญ่ในจักรวาล ในรอบ เก้า เดือนตลอดปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบสัญญาณวิทยุ หก ครั้งจากแหล่งกำเนิด และพยายามค้นหาตรวจสอบแหล่งที่มาของคลื่นดังกล่าว แต่ก็ยังไม่พบอะไรมากนัก เดวิด แคปเพน ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินของสหรัฐกล่าวว่า ข้อมูลที่เรามีมันคล้ายคลึงกับวัตถุลึกลับประเภทอื่นที่เรียกว่า Galactic Center Radio Transients ซึ่งรวมถึงวัตถุที่เรียกว่า Cosmic Blooper ในขณะที่วัตถุลึกลับใหม่ที่เราค้นพบที่ชื่อว่า เอส แคป มีคุณสมบัติบางอย่างที่คล้ายกันกับกลุ่มวัตถุนี้ แต่มันก็มีความแตกต่างมากเช่นกัน และเราก็ไม่เข้าใจแหล่งที่มาเหล่านั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Galactic Center Radio Transients และวัตถุใหม่ที่ส่งคลื่นวิทยุออกมาอย่าง เอส แคป ที่เรากำลังสนใจอยู่ แคมเพนกล่าว ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนยังจับตาดูเบาะแสเพิ่มเติม ได้มีการตรวจพบแหล่งที่มาจากสัญญาณวิทยุอื่นๆ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และเมื่อกลางปีที่ผ่านมานี้ นาซาก็ได้ให้ความสนใจและเร่งติดตามแหล่งที่มาของคลื่นวิทยุลึกลับที่ส่งสัญญาณมายังโลกที่เราค้นพบนี้ด้วย ในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลไม่ได้มีเพียงแค่ระบบสุริยะของเรา มันยังมีระบบดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ และมีบริวารโคจรโดยรอบคล้ายกับระบบสุริยะของเราอีกนับแสนล้านดวง รวมกันอยู่ในระบบที่ใหญ่ขึ้น ระบบสุริยะต่างๆมากมายเหล่านี้กระจุกอยู่รวมกันเรียกว่ากาแล็กซี่นั่นเอง และกาแล็กซี่ที่รวบรวมระบบสุริยะต่างๆ มีจำนวนมากมายหลายกาแล็กซี่ และกาแล็กซี่ของเรามีชื่อและที่มาแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น กาแล็กซี่ที่เราอยู่นี้ ชาวตะวันตกเรียกกาแล็กซี่นี้ว่า Milky Way ที่แปลว่าทางน้ำนม เพราะเชื่อว่าระบบสุริยะของเราที่อยู่ในกาแล็กซี่นี้เป็นกาแล็กซี่น้ำนมที่พระเจ้าประทานให้กับพระเยซูในวันประสูติ และบางที่ก็มีตำนานที่แตกต่างกันออกไป สำหรับคนไทยของเราเรียกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งมีความเชื่อมาจากคนโบราณที่เชื่อว่าช้างเผือกเป็นสิ่งที่สูงศักดิ์ ทางขาวๆที่พาดผ่านบนท้องฟ้าน่าจะเป็นทางเดินของช้างเผือกนั่นเอง กาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้มีขนาดประมาณ หนึ่งแสน ปีแสง และมีความหนาแน่นบริเวณใจกลางในช่วงประมาณ หนึ่งหมื่น ปีแสง ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์นับแสนล้านดวง มีเศษฝุ่นและกลุ่มแก๊สกระจัดกระจาย โดยบริเวณใจกลางของทางช้างเผือก นักดาราศาสตร์เชื่อว่าเป็นบริเวณของหลุมดำที่ทำให้มีแรงดึงดูดมหาศาล จึงสามารถดึงมวลของวัตถุต่างๆในกาแล็กซี่นี้ให้อยู่รวมกันได้ อย่างไรก็ตามบริเวณใจกลางทางช้างเผือกจะมีดาวฤกษ์อยู่หนาแน่น รวมทั้งฝุ่นและแก๊สจำนวนมาก บริเวณนี้นักดาราศาสตร์พบว่ามีการส่งคลื่นวิทยุออกมาบ่อยครั้ง ฝุ่นและแก๊สที่อยู่บริเวณใจกลางทางช้างเผือกนี้กระเจิงแสงจากดาวฤกษ์ จึงสังเกตเห็นความสว่างมากกว่าบริเวณโดยรอบ และระบบสุริยะของเราอยู่บริเวณรอบนอกแขนของกาแล็กซี่ เราอยู่เขตรอบนอกของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ห่างจากจุดที่เป็นใจกลางซึ่งมีดาวฤกษ์อย่างหนาแน่น โดยระบบสุริยะของเราอยู่ห่างจากใจกลางประมาณ สองหมื่นแปดพัน ปีแสง นักวิทยาศาสตร์คาดว่าบริเวณใจกลางทางช้างเผือกอาจเป็นชุมชนของอารยธรรมต่างดาวก็เป็นได้ และโลกของเราอยู่ห่างออกไปโดยอยู่ชายขอบของกาแล็กซี่ จึงเป็นไปได้ว่าโลกของเราอาจตกสำรวจ หรือไม่ได้รับความสนใจจากอารยธรรมต่างดาวที่เชื่อว่าน่าจะกระจุกตัวอยู่บริเวณใจกลางกาแล็กซี่นั่นเอง นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเราจึงยังไม่พบชุมชนอารยธรรมต่างดาวอื่นๆ หรืออารยธรรมต่างดาวอื่นๆ จึงยังไม่พบโลกของเรา เราอาจไม่สำคัญพอ พวกเขาอาจไม่สนใจโลกที่อยู่ห่างไกลออกไปจากชุมชนอื่นๆ เราอยู่ห่างจากพวกเขาหลายหมื่นปีแสงนั่นเอง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ